ก็สวัสดีสมาชิกทุกท่านนะครับ คลิปนี้มาดูส่งงานพานท้ายวันที่ สิบห้า ตุลาคมนะครับ ตัวนี้เป็นพานท้ายไม้สักนะครับ งานเคลือบ สีอ่อนนะครับ สีธรรมชาตินะครับ ตัวนี้ใส่ชุด ถังหน้านะครับ เดี๋ยวลองให้พร้อมใส่นะครับ ร่องควิกเติมลม ร่องเกตสองข้างนะครับ ถังหน้าเฟรมเหลี่ยมนะครับ พร้อมครอบไกอลูสีเงิน แกะลาย ตรงเก็บมือนะครับ ตัวนี้ลูกค้า รับเป็นทรงกำคอนะครับ รองแก้มปรับระดับ ล็อกด้วยหมุดสองตัวนี้นะครับ เป็นเกลียวหมุน ปรับขึ้นลงได้นะครับ ตามระดับที่ต้องการเลยครับ สูงต่ำ ให้ขนาดตาพอดีกับ กล้องเล็งนะครับ โอเคครับ สนใจก็ สอบถามทางข้อความเพจได้เลยครับ รับทำทรงตามสั่งครับ หรือท่านใดที่ดูวิดีโอจากใน YouTube นะครับ ลิงก์เพจกับลิงก์ไลน์อยู่ใต้วิดีโอนะครับ กดลิงก์แล้วทักเข้ามาได้เลยนะครับ มีทรงให้เลือกหลากหลายทรงนะครับ ทักเข้ามาสอบถามก่อนได้ครับ ราคาไม่แพงครับ โอเคครับ สนใจก็ทักเข้ามาได้เลยครับ ถ้าถูกใจก็ฝากกดไลค์กดติดตามให้ด้วยนะครับ จะได้ไม่พลาดรับชมคลิปต่อๆไปนะครับ
Niggas in my grill tryna phase me.